สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะ เรามาดูวันนี้เรามาทำคะน้าหมูกันค่ะ สิ่งแรกก็คือมี หมู พริกกระเทียม ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาค่ะ แค่ช้อนช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือคะน้าค่ะ แล้วก็ มาเตรียมกระทะนะคะ ตั้งไฟกัน นี่นะคะใส่น้ำมันลงในกระทะนะคะ พอร้อนแล้วเราจะใส่ พริก ไปผัดนี่ ผัดพริกให้หอมนะคะ นี่พอกระเทียมหอมแล้วนะคะ แล้วพริกได้ที่ ฉันก็ใส่ จะใส่คะน้าเลยนะคะ เพราะว่าหมูมันสุกแล้วไม่ต้องใส่เลย นี่นะคะ ใส่ไปเลยคะน้า ของโปรดลูกชายเลยค่ะ เขาชอบกินผัก นะคะ พอคะน้าร้อนสักนิดนะคะ เรามาปรุงรสกัน เราจะได้ปล่อยทิ้งไว้ นี่นะคะซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่สักสองช้อนโต๊ะหรือ สองช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็น้ำปลา ใส่สักหนึ่งช้อนพอกระบิจะเค็มมากเกินไปเพราะว่าหมูที่รวนไว้รวนกับเอ เกลือนะคะ ก็ใส่ผงปรุงรสสักนิดรสอะไรก็ได้ แต่นี้ใส่รส หมู คนเลยค่ะ คนให้ ซอสเข้ากับผักนะคะ พริกกับผักสีเดียวกันเลย ลูกไม่รู้หรอกว่าพริกมีพริกเยอะไหมเขาชอบเผ็ดอยู่แล้ว คะน้าสุกสักนิดแล้วนะคะ แล้วเรามาใส่ หมูกัน ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จะได้หมูจะกับ ซอสที่ผัดผักจะได้เข้ากัน เวลาทานจะได้มีรสชาติ ผัดสักพักนะคะ ประมาณห้านาที แล้วเรามาจัดเสิร์ฟกัน เดี๋ยวเรามารอแป๊บนึงนะคะ นี่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกัน นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะคะน้าหมู อาหารง่ายๆทำ ง่ายๆนะคะถ้าเกิดเร่งรีบก็จานนี้เลยค่ะอร่อยมาก ทานกับข้าวสวยนะคะ อร่อยมากค่ะลองทำกันดูนะคะสวัสดีค่ะ